สวัสดีครับ ผมบูน Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้จะมาลองทำในส่วนของ Operation การกัดนะครับ Chamfer ในรูปแบบของ 3 แกนนะฮะรูปแบบ 3 แกน นะครับ ซึ่งลักษณะ Chamfer ที่ผมไฮไลท์อยู่เนี้ยนะครับ ไม่ได้อยู่บนระนาบนะครับ คราวนี้นะครับมาดูขนาดตัว tool ก่อนนะครับ tool ของผมเนี่ยใช้ diameter 12 นะฮะคมตัด 6 มิลนะครับ Chamfer 45 องศานะครับ โอเค นะครับ ร่องสล็อตของผมนะครับ ขนาดนะครับ 8 มิลนะครับร่องสล็อต 8 มิล คราวนี้ Operation นะครับ ผมเลือก Create Operation ขึ้นมานะครับ ใน Mill Contour นะครับ ผมใช้ Operation ที่ชื่อว่านะครับ Profile 3D นะครับ Profile 3D นะครับ ผมเลือก Location ต่างๆ นะครับ โอเค เข้ามาปุ๊บนะครับ Specify Part Boundary นะครับ Part Boundary ของเรานะครับ เป็นเส้น Curve นะครับ ผมเลือกนะครับ Boundary Type เป็น Close นะครับ Tool เป็น Inside นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการเลือกเส้นนะครับ เลือกทั้งรูปเลยนะครับเลือกทั้งรูปเลย นะครับ เลือก Boundary เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเกิดผมกด generate ครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ไม่สามารถกัดได้สักชั้นเดียวนะครับ เหตุผลของมันก็คือขนาดดอกของเราเนี่ยนะครับ 12 มิลกับร่องสล็อต 8 มิลเนี่ยนะครับ operation เนี้ยไม่สามารถทำงานได้ นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันจะใช้ข้างดอกเดินสัมผัสเส้นนะครับ ลองพิสูจน์ให้ทุกคนดูก็คือผมลองแก้ไขขนาด tool นะครับ จาก 12 มิลเหลือนะครับ 6 มิล นะครับ chamfer นะครับ length 3 มิลนะครับ ครึ่งหนึ่งของดอกนะครับ โอเค จากนั้น generate นะครับ แล้วก็ผมแท็กให้ทุกคนดู นะครับ tool นะครับจะสามารถ generate tool path ได้ แล้วก็ดอกจะเดินสัมผัสกับนะครับ เส้นที่เราเลือกนะครับ โอเค คราวนี้นะครับผมเปลี่ยนนะครับมาเป็นดอกขนาดไซส์นะครับ 12 มิลคืน นะครับไซส์ 12 มิลนะครับคมตัดนะครับ 6 มิล นะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้นะครับผมก็กด generate นะครับ แน่นอนว่าขึ้น error แบบเดิมนะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือในส่วนของ part stock offset นะครับ part stock offset นะครับ part stock offset สมมุติว่านะครับผม offset นะครับ 3 มิลนะครับ ผม generate ปุ๊บ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นค่าติดลบนะครับ ต้องเป็นค่าติดลบนะครับ ก็คือ ง่ายๆก็คือดอกนะครับ diameter 12 นะครับ ลบด้วยขนาดร่อง 8 มิลนะครับ จะเหลือ 4 มิล นะครับสองข้างหาร 2 เข้าไปอีกก็คือข้างละ 2 มิล อย่างน้อยต้องลบ2นะครับ ผมใช้ลบ3นะครับ พอลบ3ปุ๊บนะครับ ตัว operation ของเราเนี่ยจะยอมนะฮะกัดละ แต่ว่ามันกัดโดน chamfer หรือยังนะครับ ยังนะครับยัง คราวนี้นะครับถ้าเกิดนะครับค่า part stock offset ของเราลบ3นะครับ วิธีการกำหนดค่านะครับของตัว part stock offset กับค่า z depth offset นะครับ ก็คือเอานะฮะ ขนาด chamfer length 6 มิลของเราเนี่ยนะครับลบด้วยนะครับค่า part stock ลบ3นะครับ จะเท่ากับนะครับตรงนี้จะเหลือ 3 มิล นะครับ3มิล นะครับ ผม generate ปุ๊บ นะครับ อันนี้ให้ลองดูก่อนเนาะนะครับ3มิลอาจจะจมชิ้นงานนะครับ นะครับตำแหน่ง ในการ chamfer อาจจะนะครับ ได้ในตำแหน่งที่ต้องการละ แต่นะครับมันนะฮะปลาย tool จมในเนื้อชิ้นงาน ฉะนั้นนะครับถ้าเกิด part ในส่วนของ Z depth offset ผมต้องการใช้น้อยลงล่ะ นะครับ อย่างเช่นผมต้องการใช้ 2 มิล นะครับ เราจะเปลี่ยนค่าตัวนี้นะครับให้เป็นลบ4นะครับ หลักการเดียวกันก็คือนะครับ ขนาดความยาวคมตัด 6 มิลลบด้วยนะครับลบ4จะเท่ากับ2นะครับ ค่าตัวนี้นะครับมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ generate ใหม่ นะครับ ผมทำการ track ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัว tool เนี่ยนะครับจะวิ่งสัมผัสกับเส้นละ แต่ผลลัพธ์นะครับของการกัดในรูปแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ 45 องศาเป๊ะทีเดียว เพราะว่านะครับลักษณะ geometry ของเราเนี่ยนะครับ ตอนเราเขียนเนี่ยมันเขียนด้วยนะครับ chamfer มุม 45 องศา แต่พอกัดจริงเนี่ยด้วย tool 45 องศาเนี่ยนะครับ มันจะมีบางจุดที่เกิน 45 องศานะครับ tool เรา 45 องศาตั้งฉากกับนะครับแนวแกน Z นะครับ แต่ chamfer บนนะครับตัวชิ้นงานของเราเนี่ย 45 องศานะครับ ทำมุมนะครับระหว่าง 2 มุมนะฮะทำมุมระหว่าง 2 มุม ซึ่งมันอาจจะไม่เท่ากัน 100% นะครับ อันนี้เป็นนะฮะ เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ อันนี้ให้ทุกคนลองใช้งานดูนะครับ ก็คือค่าสำคัญก็คือในส่วนของ part stock นะฮะติดลบ นะครับ แล้วก็ Z depth offset นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ ค่านี้นะครับ ค่า chamfer length ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น 45 องศานะฮะ โอเค นะครับ โอเค ลองทำดูนะฮะ